สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล็อกสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าล็อก สี่จี นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาก็คือ อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีปัญหาเน็ตสวิงนะครับ อย่างเช่น เน็ตขึ้น สามจี บ้าง ไม่ล็อก สี่จี บ้าง หรือว่าชอบขึ้น H บวกประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้แอปนี้ดูนะครับ รับรองว่าล็อก สี่จี ได้แน่นอนนะครับ วิธีการนะครับก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Store ครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราค้นหาคำว่า สี่จี only นะครับอ่าทีนี้นะครับแอปที่เราจะติดตั้งกันในวันนี้นะครับ ให้เลื่อนขึ้นมานะครับ จะเจอแอปตัวนี้ครับ มีชื่อว่า สี่จี lte switcher no ads ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ความจุน้อยแล้วก็ไม่มีโฆษณามากวนใจด้วยนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ <laughs> ไปกดให้ดาวเขาเฉยเลยอ่าหลังจากนั้นก็ถ้าเราติดตั้งแล้วนะครับ เราก็เคลียร์มาที่หน้าจอหลักนะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน สี่จี Switcher ได้เลยนะครับ แอปที่เราโหลดมานะครับ ทีนี้จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็ปัดเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะเจอคำว่าตั้งค่าประเภทเครือข่ายที่ต้องการนะครับ แต่ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าขอให้เราจำเครือข่ายปัจจุบันของเราณขณะนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าเราล็อก สี่จี แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถโทรเข้าโทรออกผ่านซิมการ์ดได้นะครับ เข้าใจไหมครับ ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกผ่านซิมการ์ดได้ สมมุติว่าถ้ามีเบอร์อื่นโทรเข้ามาเครื่องเรานะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นว่ามีเบอร์นี้พยายามติดต่อคุณอยู่นะครับ เราก็เปลี่ยนมาใช้เครือข่ายเดิมที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็คือเป็นเครือข่ายปัจจุบันของเครื่องเราที่เราใช้อยู่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะเห็นไหมครับ ที่เขียนคำว่า lte ทับ ที ดี ขีด เอส ซี ดี เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเครือข่ายประจำเครื่องผมนะครับ ส่วนการล็อก สี่จี นะครับ ให้เราคลิกไปที่ตรงเครือข่ายของเรานะครับ นี่ครับ ของผมจะเป็น lte ทับ ที ดี นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ค้นหาคำว่า lte only นี่นะครับ ทีนี้มือถือของเราก็จะเปลี่ยนไปล็อก สี่จี แล้วนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถล็อก สี่จี ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่เน็ตสวิงเน็ตกากเน็ตขึ้น H บวกไม่ล็อก สี่จี นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนกลับมาใช้ตัวเก่าของเราเห็นไหมครับเนี่ยสัญญาณมันเยอะแยะไปหมดเลย เราไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวเก่าของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการแก้ถ้าจำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ให้เรารีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ ถ้าเรารีสตาร์ทเครื่องใหม่เนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นสัญญาณที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เข้าใจนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะอ่าขอบคุณครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับ